สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้มาดูวิธีการเช็คราคาประกันมอเตอร์ไซค์ของเรากันนะ สมมุติว่าเราอยากรู้นะครับว่าประกันมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ ให้ทำตามแบบนี้ได้เลย ขอแยกเป็นประกันชั้น หนึ่ง กับสองบวกสามบวกชั้น สาม นะครับ ถ้าต้องการเช็คประกันชั้น หนึ่ง นะครับ ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะ ให้เราเข้ามาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แบบนี้นะ ผมเลือกไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวประกันมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าถ้าต้องการเป็นประกันชั้น หนึ่ง นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ สามารถผ่อนได้ด้วยนะ ประกันชั้น หนึ่ง จะดูที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรากดที่เช็คราคานะครับ จากนั้นนะครับเรามาเริ่มเลือกรุ่นยี่ห้อกันเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ ผมเลือกเป็น Yamaha นะ สมมุติว่าเป็น Grand Filano นะครับ นี่ Grand Filano นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็เลือกปีรถของเรานะ เช่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นแบบไหน Hybrid เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ไมล์ปัจจุบันนะครับ เป็นเท่าไหร่นะ สมมติว่าผมเลือกเท่านี้นะ ใส่ตามไมล์ปัจจุบันของเราไปเลยเนาะ แล้วก็กดต่อไปนะครับ กำหนดสถานะนะครับ แบบนี้ของผมเป็นสมรสแล้วนะครับ แล้วก็สอบกรอกวันเดือนปีเกิดนะ อ่ะ แบบนี้ แล้วก็กดต่อไปนะครับ จริงๆพวกนี้นี่ก็เป็นข้อมูลของเรานะครับ ขับขี่มาแล้วกี่ปีนะครับ สมมติว่าเป็นแบบนี้ มีเคลมไหมนะครับ ก็บอกว่าไม่มีนะครับ รหัสปัจจุบันนะครับ รหัสไปรษณีย์นะ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยประวัติดีที่คุณได้รับนะครับ ถ้าใครไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับ กดไม่ทราบไป แล้วก็ใช้ทำ เอ่อ ใช้รถเมื่อไหร่บ้างนะครับ ก็บอกขับไปทำงานนะครับ คุ้มครองเริ่มเมื่อไหร่ดีนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมเลือกเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกราคามานะ แต่ให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกเป็นรายปีกับเบี้ยรายเดือนได้นะครับ ผ่อนชำระ สิบ เดือนนะครับ ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าต้องการเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ กดแล้วก็เลือกตรงนี้จะเป็นประกันชั้นหนึ่งก็คือราคา ห้าร้อยสาม ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อปีนะครับ สามารถผ่อนชำระรายเดือนได้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แบบนี้ โอเค เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ถ้าเราสนใจเนี่ยก็คือสามารถกดยืนยันแล้วก็ทำได้เลยนะ อันนี้ในกรณีประกันชั้นหนึ่งนะ ต่อไปนะครับเป็น สองบวกสามบวกนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ เลือกปีรถปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่ห้อรถนะครับ เป็น Yamaha นะครับ เป็นรุ่น Grand Filano นะครับ Grand Filano นะครับ แบบนี้ ทะเบียนจังหวัดนะครับ ก็เลือกเป็นกรุงเทพไป หรือว่าจังหวัดตามรถของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขามีประเภทใช้งานมาให้เลือกด้วยนะครับ ว่าเป็นใช้งานส่วนบุคคล หรือว่ามีส่งคนส่งของ เอ่อ ส่งของส่งอาหารนะครับ แบบนี้นะ ผมเลือกเป็นส่วนบุคคลไปนะครับ แล้วก็กดดูแผนประกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้เลือกสี่รายการนะครับ รายละเอียดก็คือตรงนี้เป็นประกันสามบวกนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะ ตรงนี้เป็นสองบวกนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่แบบนี้ ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ราคาก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเรานะครับต้องการเปลี่ยนนะ สมมุติว่าเราไปรับส่งของส่งพัสดุด้วยนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นไรเดอร์นะครับ แบบนี้กดเช็คเบี้ยประกันไปนะครับ เขาก็จะมีมาให้เลือกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่เดียวที่รับของยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นสามบวกของไทยวิวัฒน์นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะ ปกติแล้ว สองบวกสามบวกก็จะราคาประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นชั้นสามเนี่ยก็คือจะถูกเลยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการเช็คราคาประกันรถมอเตอร์ไซค์นะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งหรือว่าสองบวกสามบวกนะ ชั้นหนึ่งดูอันนี้นะครับ ถ้าเป็นสองบวกสามบวกแนะนำให้ดูอันนี้นะครับ หรือว่าทักมาถามผมก็ได้นะครับ เนี่ยติดต่อเราทางไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ